สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูจันทาบุญพืชอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ นักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียนครบแล้วใช่ไหมคะ ถ้าครบแล้วไปเรียนเลยนะคะ นักเรียนคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่อง ผลของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ ตามกาลเวลากันนะคะ มาดูเรื่องราวของนิพากับป้านะคะ นิพาไปตลาดกับป้า นิพาเห็นผู้คน และร้านขายของเป็นจำนวนมาก ส่วนที่สี่แยกก็มีรถติดยาว ป้าบอกว่า ตอนนี้จังหวัดของเรากลายเป็นเมืองใหญ่ มีคนอาศัยอยู่มากขึ้น มีรถยนต์ รถจักรยานยนต์จำนวนมาก ทำให้รถติดมากขึ้น นิพาถามว่า เมื่อก่อนจังหวัดของเราเป็นอย่างไรบ้างคะ ป้าบอกว่า ตอนป้ายังเด็ก จังหวัดของเราเป็นเมืองเล็กๆ มีคนไม่มาก ถนนเป็นดินลูกรัง มีรถเมล์เพียงคันเดียวค่ะ นิพาถามป้าว่า ทำไมจังหวัดของเราจึงเจริญ ขึ้นและมีผู้คนมากขึ้นคะ ป้าบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดจากหลายสาเหตุเช่น 1. ถนนมีการตัดใหม่หลายสาย ทำให้เมืองขยาย 2. โรงงานจำนวนมากถูกสร้างขึ้น ทำให้มีผู้คนต่างถิ่น เข้ามาทำงานมากขึ้น 3. มีความก้าวหน้าทางด้านต่างๆ ทำให้การใช้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง เช่น การติดต่อสะดวกสบายมากขึ้น เพราะมีทั้งรถยนต์ รถเมล์ โทรศัพท์ ป้าบอกต่อไปว่า การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม ทำให้คนเราได้มีการปรับตัว ให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เช่น ตื่นเช้าขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงรถติด ใช้รถยนต์เพื่อความสะดวกสบาย ในการเดินทาง ใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อความรวดเร็วในการติดต่อ การเปลี่ยนแปลงของสภาพบ้านเมือง และสภาพแวดล้อม ทำให้ผู้คนเปลี่ยนแปลงไปจากอดีต นักเรียนคะ การดำเนินชีวิตของสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ในอดีตชุมชนส่วนใหญ่จะมีความใกล้ชิดกับธรรมชาติ อาศัยอยู่ใกล้ริมแม่น้ำ ปัจจุบันผู้คนมากขึ้น ทำให้ชุมชนบางแห่งเปลี่ยนแปลงไป สภาพแวดล้อมในชุมชนเสื่อมโทรมลง นอกจากนี้ยังมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย เข้ามาใช้ในการดำรงชีวิตเพิ่มมากขึ้นค่ะ เรามาดูนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ก่อให้เกิดผลดีที่ตามมาเช่น ผลดีของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆตามกาลเวลานะคะ 1. มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทำให้การดำเนินชีวิตที่สะดวกสบาย มีการติดต่อสื่อสารกันได้รวดเร็ว ได้แก่ มีถนนหนทางที่ทันสมัย มีการใช้รถยนต์แทนการใช้เกวียน และการเดินทางด้วยเท้า เรือยนต์แทนเรือพาย ใช้รถไฟฟ้าที่มีความเร็วขึ้น ใช้เวลาในการเดินทางในช่วงระยะเวลาสั้นๆ มีการติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็ว สมัยปู่ย่าตายาย การติดต่อสื่อสารกัน ได้แก่ การนำข่าวไปบอกเล่าให้กันฟัง เขียนจดหมาย โดยมีบุรุษไปรษณีย์เป็นสื่อกลางในการนำจดหมายไปส่งข่าวสาร โทรเลข ผลจากการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา จากความเจริญทางเทคโนโลยี มีการติดต่อสื่อสารกันทางโทรศัพท์ อำนวยความสะดวกสบาย และรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ข้อ 2 นะคะ ความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ ช่วยลดการเจ็บป่วยต่างๆ ในสมัยก่อน ความเจริญทางการแพทย์ยังไม่ทันสมัย เวลาคนเจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะรักษากันเอง โดยการใช้ยาสมุนไพรพื้นบ้าน ก็จะไปหาหมอพื้นบ้าน ปัจจุบันเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัย สามารถรักษาผู้ป่วยให้หายจากโรคต่างๆได้เร็วขึ้นนะคะ ข้อ 3 เทคโนโลยีทำให้มีการประกอบอาชีพที่หลากหลาย ประชากรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ประกอบอาชีพตามความถนัด และมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันมากขึ้น สมัยปู่ย่าตายาย การทำนาใช้แรงงานจากสัตว์และคน สมัยปัจจุบันมีการพัฒนาเทคโนโลยีทำให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วมากขึ้น การนำเครื่องจักรมาใช้แทนแรงงานสัตว์ นักเรียนคะ เรามาดูผลเสียที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ตามกาลเวลากันบ้างนะคะ ข้อ 1 การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยไม่ถูกต้อง ทำให้สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมลง เพราะเกิดมลพิษทางดิน ทางน้ำ และทางอากาศ มลพิษทางดิน หรือการปนเปื้อนดิน เกิดจากการมีสารเคมีที่มนุษย์สร้างหรือเปลี่ยนแปลงอื่นในสิ่งแวดล้อมดิน การกำจัดของเสียอย่างไม่เหมาะสม เช่น การใช้ยาฆ่าแมลงลงไปในดิน เรามาดูมลพิษทางน้ำกันบ้างนะคะ สาเหตุเกิดจากการทิ้งน้ำจากโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมกันนะคะ มลพิษทางอากาศ คือการเกิดฝุ่นละอองจากการใช้รถบนท้องถนน โรงงานอุตสาหกรรม โรงแรม ปล่อยควันพิษออกมานะคะ 2. บางครั้งเทคโนโลยีที่ทันสมัย อาจทำให้การดำเนินชีวิตรีบเร่ง เกิดความเครียด และขาดความสุข เกิดความวิตกกังวลนะคะ ผลกระทบต่อร่างกายนะคะ จากการใช้คอมพิวเตอร์ทำให้เกิดการเมื่อยตา สายตาเสื่อม ปวดกล้ามเนื้อ และปวดศีรษะนะคะ 3. เทคโนโลยีที่ทันสมัย อาจทำให้เกิดความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว และสังคมห่างเหินกัน เกิดความไม่เข้าใจกัน เช่น ใช้โทรศัพท์มากเกินไป โดยไม่สนใจการพูดคุยสื่อสารกันนะคะช่วงกิจกรรมท้ายบทเรียนกันนะคะ เรามาช่วยกันตอบคำถามกันนะคะ หลังจากที่เราเรียนจบแล้วนะคะนักเรียน ข้อ 1 สภาพแวดล้อมสมัยปู่ย่าตายายเป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ช่วยกันตอบนะคะ คุณครูจะนับนะคะ 1 2 3 ได้หรือยังคะ ได้แล้วตอบเลยค่ะ ในสวนมีต้นไม้ร่มรื่นครับ อากาศเย็นสบายค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อ 2 อะไรบ้างมีส่วนทำให้สภาพแวดล้อมเกิดการเปลี่ยนแปลง คุณครูให้เวลานะคะนักเรียนช่วยกันตอบนะคะ คุณครูจะนับ 1 2 3 ตอบได้ยังคะ ตอบเลยค่ะ เมืองขยายตัวครับ มีโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ผู้คนย้ายเข้ามาทำงานในเมืองค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อ 3 ทำไมเราจึงมีการดำเนินชีวิตที่สะดวกสบาย เป็นเพราะอะไรคะนักเรียน คุณครูให้เวลานะคะ ช่วยกันคิดนะคะ คุณครูนับ 1 2 3 ได้แล้วยังคะ ได้และตอบเลยค่ะ เพราะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยครับ เก่งมากค่ะ ข้อ 4 ปัจจุบันประชาชนลดการเจ็บป่วยลงมากกว่าในอดีต เพราะเรามีความเจริญทางด้านใดคะนักเรียน ช่วยกันตอบนะคะ ได้แล้วยังคะ ครูนับ1ถึง3นะคะ 1 2 3 ได้หรือยังคะ ตอบเลยค่ะ เทคโนโลยีด้านการแพทย์ค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อ 5 การใช้เทคโนโลยีที่ไม่ถูกต้องเกิดผลเสียทางด้านใดบ้างคะนักเรียน ช่วยกันตอบนะคะ ได้หรือยังคะ คุณครูนับ1ถึง3นะคะ 1 2 3 ได้แล้วใช่ไหมคะ ตอบเลยค่ะ ด้านสิ่งแวดล้อมครับ เก่งมากค่ะ ข้อ 6 ผลดีที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ ตามกาลเวลาได้แก่อะไรบ้างคะ ได้ไหมคะนักเรียน ช่วยกันคิดนะคะ ถ้าคิดได้แล้วช่วยกันตอบนะคะ คุณครูนับ1ถึง3นะคะ 1 2 3 ตอบได้เลยค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครับ เก่งมากค่ะ นักเรียนคะ หลังจากเรียนจบแล้ว เรามาสรุปเรื่องผลของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ ตามกาลเวลากันนะคะ สภาพแวดล้อมในชุมชนเสื่อมโทรมลง เพราะการปล่อยควันพิษ เกิดชุมชนแออัดในบริเวณชุมชนเมือง ที่อาศัยอยู่ร่วมกัน ค่าครองชีพสูง เพราะต้องใช้จ่ายเพื่อความสะดวกสบายในการดำรงชีวิต เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน หลังจากเรียนจบแล้ว ครูคิดว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ อย่าลืมส่งใบกิจกรรมคุณครูด้วยนะคะ ตามวันเวลาที่โรงเรียนกำหนดให้นะคะ สวัสดีค่ะ